ต่อไปนี้อาจจะไม่ต้องจ่ายค่าปรับใบสั่งจราจรอีกแล้วล่าสุดศาลปกครองกลางเพิกถอนประกาศตำรวจเรื่องกำหนดแบบใบสั่งและค่าปรับใบสั่งจราจรเป็นกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายดูเซลเฮียเดียสรุปให้ต้นเรื่องมาจากคุณสุภาไปฟ้องร้องต่อศาลหลังเธอได้รับความเดือดร้อนจากการกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรเรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับผู้ถูกฟ้องในครั้งนี้ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏว่าล่าสุดศาลปกครองกลางได้รับพิจารณาคดีแล้วต้องมีการวินิจฉัยสองประเด็นหนึ่งก็คือการกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรสรุปใจความได้ว่าการกำหนดแบบใบสั่งโดยทำให้ผู้รับใบสั่งเข้าใจว่าเป็นผู้มีความผิดและต้องชำระค่าปรับโดยมิอาจโต้แย้งหรือดำเนินการประการอื่นได้และยังมีลักษณะยืนยันว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้กระทำผิดซึ่งขัดต่อบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองประกาศดังกล่าวจึงเป็นการออกกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและประเด็นที่สองเรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับสรุปใจความได้ว่าการกำหนดค่าปรับตายตัวล่วงหน้าโดยเจ้าหน้าที่มิอาจใช้ดุลพินิจในการเปรียบเทียบปรับให้เหมาะสมขัดต่อเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ให้อำนาจเจ้าพนักงานจราจรใช้ดุลพินิจกำหนดค่าปรับตามความเหมาะสมแห่งพฤติการกรณีนี้จึงขัดแย้งกับมาตรา หนึ่งร้อยสี่ วรรคสี่ พรบจราจรทางบก พศสองห้าสองสอง จึงเป็นการออกกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ศาลปกครองกลางพิพากษาเพิกถอนประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร พศสองห้าหกสาม และเรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับสำหรับความผิดตามพรบจราจรทางบก พศสองห้าสองสอง และ สองห้าหกสาม โดยให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ออกประกาศดังกล่าวนั่นหมายความว่าใบสั่งทั้งหมดที่ออกมาถือว่าเป็นโมฆะคือไม่มีผลตั้งแต่ต้นถ้าทางตำรวจยื่นอุทธรณ์เท่ากับว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดฉะนั้นใครที่มีใบสั่งตอนนี้ขอให้รอไว้ก่อนนะคะยังไม่ต้องจ่ายค่าปรับส่วนคนที่จ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาต้องมาติดตามกันต่อว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะคืนเงินให้ไหมเพราะมูลค่าเงินที่เราเสียค่าปรับกันไปตั้งแต่ปีหกสามรวมๆกันทุกคนก็คือมหาศาลมาก